ครับก็สวัสดีครับผมเรียวลังตังไกนะครับเดี๋ยววันนี้มี เนื้อหาดีๆมาบอกกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำช่อง YouTube ใหม่นะฮะ ของผมเนี่ยเมื่อก่อนก็ผมก็มีอยู่ช่องหนึ่งแล้วก็โดนแฮ็กไปแล้วนะครับแฮ็กแบบสายฟ้าแลบมากๆภายในวันเดียวนะครับช่องผมก็พังไปเลยนะครับผู้ติดตามก็ 50,000 กว่าคน ตอนนี้ตัวเปล่าครับนับหนึ่งใหม่นะครับเอาสำหรับคนที่อยากผ่านกฎง่ายๆเลยตอนนี้คือทำอย่างไรให้ช่องเราผ่านนะฮะขั้นแรก นะครับผู้ติดตาม 1,000 คนก่อนแล้วกัน ครับ ครบแล้วทีนี้ก็มันจะมีในของเวลาในการรับชมคลิปแต่นะครับทั้งช่องนะ 4,000 ชั่วโมงนับยังไง 4,000 ชั่วโมง นับย้อนหลังจากวันปัจจุบัน ไป 12 เดือนเขาจะตรวจสอบคลิปเราว่าคลิปเราละเมิดสิทธิชุมชนอะไรบ้างนะครับลิขสิทธิชุมชนอะไรต่างๆละเมิดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า นะครับอันนี้เป็นการตรวจสอบ เอาคลิปเขามาลงก็ไม่ผ่านนะครับ cover เพลง 50-50 เหมือนกันนะครับ cover ให้พยายาม เล่นให้เป็นตัวเองให้มากที่สุดนะครับมีโลดุงมีโลดี้อะไรก็หลีกเลี่ยงการเอาคาราโอเกะมาร้องเพลงใส่ตัวของตัวเป็นของตัวเองนะครับอย่าเอาดนตรีเข้ามานะทีนี้ทำยังไงให้มัน คนเข้าถึงมากขึ้นนะครับคลิปปกคลิปเนี่ยมันต้องดูดีชัดเจนน่าสนใจน่าจิ้ม สังเกตไหมครับถ้าคลิปอะไรที่เรา มองเห็นแล้วปกไม่ผ่านมันไม่น่าสนใจเราก็เลื่อนผ่านนะครับเอาความรู้สึกเขามาใส่ใจเราด้วยนะครับทำให้มันผ่านขึ้นมาทำไง ปกคลิปนะครับแนะนำให้ใช้แบบ wide screen นะฮะ 16:9 ใช้กับ Photoshop เลยได้นะครับ ใช้ตัวอักษรที่มันชัดตัดกันชัดเจนเหลืองขอบดำอะไรประมาณนี้นะครับดำขอบเหลืองขาวแดง แล้วชัดเจนภาพต้องชัดนะครับเนื้อหาเสียง นะครับบางทีเราไปฟังคลิปคนอื่นไปดูคลิปเขาเสียงไม่ดีฟังไม่อู้อี้อู้อี้มันน่าเบื่อนะ คลิปถ้าดูไม่นานนะครับ คุณก็ออกพอออกแล้วทีนี้มันมีผลกระทบกับการเป็นวิดีโอแนะนำของ YouTube นะครับเมื่อแนะนำไปแล้วทีแรกมันจะยิงให้เราก่อนปื๊ดไปปั๊บ ยิงไป100 ครั้งเนี่ยคนกด10 คนถือว่าผ่านนะ 10% นะครับถือว่าผ่านโอเคคลิปคุณผ่านแล้ว100 คนเห็น10 คนนะครับก็ยังได้อยู่แต่ถ้า100 คนเจอ1เจอ2นะครับทีหลังมันก็จะทยอย วิดีโอแนะนำก็จะแนะนำให้น้อยลงน้อยลงจนหยุดไปเลยที่ มีเกี่ยวกับเขาเรียกว่าไวรัลในตอนนั้นก็คือว่าเป็นคำค้นหายอดฮิตเหมือนกับตอนนี้นะครับเหมือนฟุตบอลโลกเงี้ยคุณก็แค่รีวิวฟุตบอลโลกอะไรเงี้ยนะครับวิจารณ์บอลอะไรเงี้ยช่วงนี้ถ้าเราไปค้นหากันว่าบางคนก็อยากอยู่ถ่ายทอดสดในตารางถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกเงี้ยมันก็จะขึ้นมา จะมีของเราแนบๆไปข้างๆด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะและก็ทำช่องนะครับลงบ่อยๆเวลาเดิมๆเช็คเวลาด้วยว่าเวลาไหนที่คนใช้ โทรศัพท์มากที่สุด ช่วงเย็นนะครับหลังเคารพธงชาติอะไรแบบนี้ 2 ทุ่ม 1 ทุ่มนะครับอย่าไปลงเวลาที่ 2 ทุ่มครึ่งอย่างเงี้ยนะครับเขาไม่ได้มานั่งเล่นโทรศัพท์เขาจะดูละคร นะครับเหมือนกับตอนกินข้าวตอนเย็นนะครับ6 โมงอะไรแบบนี้นะครับ6 โมง 7 โมงทุ่มหนึ่งอย่าไปลงคลิปเที่ยงคืนตอนเช้าเขายังไม่ตื่นเขาไม่ดูหรอกครับ ต่อให้มันเตือนต่อให้มีคนติดตามช่องเราอยู่แล้ว เขาติดตามช่องเราอยู่ใช่ไหมครับมันเตือนขึ้นมาเขาไม่ว่างจะดูเขาก็ไม่ได้ดูนะครับมันเตือนขึ้นมาจริง บางครั้งเราสังเกตได้ว่าในการ ใน Analysis ในตัวของ YouTube Studio มันจะบอกว่า คลิปที่มาจากการแจ้งเตือน มาดูกี่คนกี่คนนะครับ เราต้องดู User ของเราด้วยว่าเขาใช้งานประมาณไหนนะฮะก็อันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับตั้งใจทำช่องให้มันดี นะครับผมก็จะตั้งใจใหม่นะครับทุกคนสู้ได้ ทุกคนทำได้ครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ผมก็ทำได้ผมเคยทำได้มาแล้วแต่ตอนนี้ผมก็ยังกำลังรอที่จะเอาช่องผมคืนมาเพราะว่าผมยังเหลือช่องซับ ช่องแบรนด์อีก2ช่องที่ยังเปิดสร้างรายได้อยู่ที่นี่ยังมีอยู่ตอนนี้นะครับ ผมมีอยู่ช่องหลักก็คือ 58,000 กว่าคนช่องรองก็คือ10,000 กว่าคน นะครับอีกช่องหนึ่งผมยังไม่ได้ทำอะไรมากก็มีผู้ติดตามไม่ถึงพัน นะครับแต่ว่าตอนนี้ user ผมตัวนั้นผมเข้าไปไม่ได้ และก็ผมก็ตั้งใจว่าทำช่องใหม่นะครับทำช่องใหม่ผมคิดว่าผมยังทำได้อยู่นะครับแล้วก็เพลงที่โดนลบไปขอลบไปคลิปผม200กว่าคลิปหายไปคลิปเป็นแสนเป็นล้านวิวหายไป และก็ทีนี้ผมก็ยังมีเหลือคือความคิดที่ยังอยู่ในหัวผม นะครับโชคดีที่ว่าเงินใน YouTube ใน AdSense ที่เหลืออยู่ผมเหลือไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาสามารถแอดเป็นเพื่อนกับผมได้นะครับหรือว่าจะพิมพ์เป็นด้านล่างมานะครับหรือว่าจะไปดูใน Facebook ผมก็ได้นะ Facebook ผมชื่อ อนุชาแสงมณีนะครับจ่าจจุดสจุดอจุดนะครับตัวย่อจ่าสิบเอกอนุชาแสงมณี มีปัญหาสอบถามได้ครับ ก็ไม่ได้เก่งมากนะครับไม่ได้เก่งมากผมก็แค่ใช้คอมพิวเตอร์มาตั้งแต่จอเขียวๆจนถึงณบัดนี้ นะครับก็เรียนป.ตรี ป.โทมาก็ถนัดด้านไอทีอยู่พอสมควร นะครับก็ทุกคนถามได้เรื่องจากปัญหาอะไรต่างๆติดขัดการส่งข้อมูล AdSense การยืนยันที่อยู่แล้วเขาไม่ส่งมาให้เราจะทำยังไงต่อนะครับอันนี้ไม่ยากครับผม AdSense ส่งก่อนช่วงผมเปิดสร้างรายได้ใหม่ๆนะมันจะส่งคีย์มาให้เราไปกรอก ใส่รหัสธนาคารอะไรไปนี่นะครับผมไม่ได้รับเลยครับช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดผมไม่ได้รับอะไรเลยและผมก็ใช้วิธีอื่น นะครับแล้วส่งไฟล์ภาพส่งไฟล์ข้อมูลยืนยันตัวตนเราผ่านเว็บคืนเดียวได้เลยครับ เราไม่ต้องรอให้เขามาแต่เราต้องส่งขอไปนะครับครบเดือนเอ้ยไม่ได้ขอไปใหม่ครั้งที่4ขอปั๊บส่งข้อมูลเลย เที่ยงคืนรุ่งเช้าได้ตังค์ อีก2วันตังค์เข้าครับ แน่นอน จริงๆคือเราทำช่องกันไม่ยากแต่มันอยู่ที่ความสนใจของผู้คนว่าเขาอยากให้เขาอยากได้อะไรจากเรามีประโยชน์อะไรจากเรามากกว่านะครับก็ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามนะครับแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ถ้าอยู่ในคลิปในส่วนของ ที่ผมแชร์คลิปนี้ใน Facebook นะครับผมให้คอมเมนต์ด้านล่างนะแล้วก็ผมจะไปติดตามกลับให้นะครับก็ช่วยติดตามด้วยแล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณครับ